มื้อนี้มายามลูกชาย อยู่เกษตรสมบูรณ์พี่น้อง พุ้นน่ะ ปลูกอิหยังไว้แหน่ ลูกชายยายจีนพุ้นน่ะ มีฮอดบักหุ่งเป็นตาตำดีดี พุ้นน่ะ มะละกอสดๆ บักพริก บักหยังปลูกไว้นำข้างฮั้วข้างสวน บรรยากาศฝนตกริน หม่องพักหม่องเซา พุ้น มายามลูก บ่ทันมาจักเทื่อ แต่เพิ่นย้ายหม่องใหม่พุ้น บรรยากาศ มีกกบักพร้าวน้ำหอมพุ้นน่ะ ทันได้เป็นหน่วยพุ้นน่ะ ลมพัด ใบพร้าวเวอะเวอะอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งดูปลูกอิหยังไว้แหน่ ลูกชายยายจีนพุ้นน่ะ <laughs> บักหุ่งต้นนั่นก็กำลังเป็นหน่วย อุ้ย เก๋ พุ้นน่ะ เก๋ บักม่วงสี่หน่วย <laughs> ต้นเพียงหัวเข่าสี่หน่วยหนึ่ง เก๋ เก๋ อุ้ย บักเขือก็มี บักเขือ บักพริก บักผักอีตู่ ผัก พุ้นน่ะ ปลูกกล้วย ไสว่ากล้วย บรรยากาศสวยงามอยู่ มีฮอดต้นยางนาตัวนี้ จักหน่อยก็สิมีเห็ดละโงกตัวนี้แหม ซื้อเห็ดละโงกมาใส่โลดนี่ พุ้นน่ะ สาบัวแว่ บัวสีแหล ใส่กระถางนี่เป็นหยัง
เพิ่นเอามามัดไว้บ่นี่
สาบัว บัวงามๆ บรรยากาศดีมาก ฝนตกรินปล่อยๆ พุ้นน่ะ เกษตรสมบูรณ์ วันนี้มายามลูกชายพุ้นน่ะ อยู่หม่องพักหม่องเซานี่ล่ะ เกษตรสมบูรณ์ <laughs> แตงไทย <laughs> แตงไทย ย่างวนอยู่พุ้น บักเขือ บักเขือพลอย สระบัวแว่สีม่วงงามแท้วะ อุ้ย มีฮอดนกเป็ด แม่นบ่ แม่นนกเป็ดบ่นั่น นกเป็ดอีหลี ซูมเบิ่งก่อนพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นกเป็ด นกเป็ดลอยน้ำอยู่ หากินเหยี่ยอยู่พุ้น หั่นน่ะ เออ มีฮอดนกเป็ดพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นนกเป็ดบ่ เออ บรรยากาศดีมาก บัวแว่สีม่วง สงสัยสิเสียจักเหง้าอยู่เด้อนี่สิเอาไปใส่กระถาง บังแล้วพู้นน่ะเพิ่นหม่นไปหากินนำใบบัวพู้นน่ะ นกเป็ด พู้นน่ะพาลูกยุ่มยำยุ่มยำอยู่พู้น พู้นน่ะ พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ เออ พาลูกหากินนำใบบัว บรรยากาศสวยงามเท่านี้ล่ะพี่น้องค่ะลูกชายยายจีนมาแล้ว